ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอาหารแบบรสเผ็ดกินอาหารรสจัดเกินไปมันจะส่งผลต่อผิวพรรณ
อืม ใช่ อืม
ส่งผลต่อภายนอกขนาดนี้เลือดเหนียวเนี่ยฮะ
ค่ะ
มันเกิดมาจากอะไร
เลือดเหนียวจริงๆก็เกิดมาจากไฟเขาเรียกว่าไฟเยอะเลือดก็คือน้ำไฟเยอะลมเยอะเหมือนว่าพี่เอกต้มน้ำเนี่ย
คือต้มน้ำจนแห้งแหละ
ต้มน้ำจนแห้งเห็นไหมมันไม่ไปไง
มันเหนียวเหมือนเคี่ยวน้ำตาลจนมันหนืดฮะ
อ่าใช่ พอมันไม่ไปแล้วร่างกายเราก็มันไม่มีสารอาหารไปรับอ่ะอาจจะเติมน้ำลงไปไหมเวลาเคี่ยวแล้วมันไม่หนืดอะเติมน้ำหรือสองอาจจะลดไฟลงให้ไฟมันอ่อนลง
ครับ อาการเลือดเหนียวเนี่ยอาหารที่มันทำให้มันเลือดมันเหนียวนี่มันมีอาหารประเภทไหนบ้างครับคุณหมอ
ก็ง่ายๆเลย
ทานของหวานเยอะไปปะ
ของหวานก็เกี่ยวของเผ็ดก็เกี่ยว
กินเผ็ดเยอะเกินเนี่ยเหรอฮะ
ใช่กินเผ็ดเยอะเกิน
อ๋อไฟมันเยอะเกินที่หมอบอก
ใช่ไฟมันเยอะเกินมันก็จะทำให้เลือดของเราน้อยลงไหมไฟที่มันปกติสมดุลอยู่แล้วกำเริบขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีผลต่อผิวพรรณสุขภาพของเราได้
อันนี้คือไม่น่าเชื่อเลยนะว่าอาหารแบบรสเผ็ดกินอาหารรสจัดเกินไปมันจะส่งผลต่อผิวพรรณ
อืม ใช่ อืม
ส่งผลต่อภายนอกขนาดนี้